ค่ะนะคะ วันนี้นะคะ แนวทางหวยลาวพัฒนาเลขธูปนะคะ แนวทางเลขธูปนะคะ แต่ก่อนแอดมินก็มาขอ เลขธูปเจ้าที่แล้วท่านผู้ชมเนาะกะแม่น จะไปขอแต่ข้างในเนาะนะคะ เป็นความเชื่อนะคะ ส่วนบุคคลนะคะ แนวทางเลขธูปแม่นๆนะคะ แนวทางเลขธูปจอมปลวกเนาะ มื้อนี้อันฝนตกคักหลายอันเพิ่นชำรุดเบิด งวดแรกเด้เนี่ยนะคะ หูพังมาเลย เห็นเป็นตัวเลขเลขลาวพัฒนาเด้อลาวพัฒนา แต่ก่อนเกิดมาเอาเนี่ยก็แม่นนะคะท่านผู้ชม งวดแรกแหกมาเด้อปูเด้อ ก็เลยเห็นเลขแปลกๆนะท่านผู้ชมเห็นเลข4เอาเลขหลุดออกแล้ว2ตัว เอาเบิ่งซอยกันนะท่านผู้ชม5บางแน่เลข34มางามใช่ไหมเนี่ย34นะคะงวดแรกแหงมาเด้อผู้เอ้ย นี่ยัง53หมดนั่น ข้างบนหลุดออกจ่อย คือข้างๆมัน34เท่านะคะก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะขอให้มีโชคมีลาภนะคะ ไม่จะได้มันคือเลข8ท่านผู้ชมหลุดออกแล้ว2ตัว53นะคะ แต่ส่วนที่มองเห็นนะคะ34นะคะเลขธูปนะคะเหลืออยู่2ตัวนะคะ53นะคะ ส่วนที่ขาดออกไปเป็นแต่เป็นเลข8นะคะเลข8ครึ่งหนึ่งเนาะนะคะอันนี้ก็เป็นความเชื่อนะคะชื่นชอบนะคะก็ตามนะคะ